제십이 과 기범 집이죠?
บทที่ สิบสอง บ้านคีบอมใช่ไหมคะ ในบทนี้เราจะมีตัวอย่างสำนวนการพูดโทรศัพท์มาให้ศึกษากันนะคะ ในตัวอย่างบทสนทนาเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนการรับโทรศัพท์ การขอพูดสายกับผู้ที่เราต้องการพูดสายด้วย การชักชวน รวมทั้งการนัดหมาย ว่าในภาษาเกาหลีนั้นมีสำนวนการพูดอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยดีกว่าค่ะ
여보세요?
여보세요? 기범 집이죠?
네, 누구세요?
안녕하세요. 전 기범이 친구 주희라고 해요. 기범이 있어요?
그래, 잠깐만 기다려. 기범아, 전화 왔어. 여보세요?
기범아, 오늘 시간 있니? 영화 보러 가자.
미안해. 오늘은 시간이 없어. 이번 주는 시험이 있어. 다음 주에 보자.
그래. 그러면 다음 주 수요일에 보자.
응, 다음 주 수요일 두 시에 영화관 앞에서 만나자.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
여보세요?
여보세요? 기범 집이죠?
네, 누구세요?
안녕하세요. 전 기범이 친구 주희라고 해요. 기범이 있어요?
그래, 잠깐만 기다려. 기범아, 전화 왔어. 여보세요?
기범아, 오늘 시간 있니? 영화 보러 가자.
미안해. 오늘은 시간이 없어. 이번 주는 시험이 있어. 다음 주에 보자.
그래. 그러면 다음 주 수요일에 보자.
응, 다음 주 수요일 두 시에 영화관 앞에서 만나자.
ต่อไปเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้นะคะ
시간
เวลา
시
โมง หรือนาฬิกา
오늘
วันนี้
시험
สอบ
영화관
โรงหนัง
친구
เพื่อน
기다리다
รอ
만나다
เจอ
잠깐만
แป๊บหนึ่ง
누구
ใคร
여보세요.
ฮัลโหล ใช้เมื่อรับโทรศัพท์ค่ะ
전화 왔다.
มีโทรศัพท์มา
영화 보러 가다.
ไปดูหนัง ต่อไปเราไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันและเดือนในภาษาเกาหลีกันนะคะ
월요일
วันจันทร์
화요일
วันอังคาร
수요일
วันพุธ
목요일
วันพฤหัสบดี
금요일
วันศุกร์
토요일
วันเสาร์
일요일
วันอาทิตย์
지난주
อาทิตย์ที่แล้ว
이번 주
อาทิตย์นี้
다음 주
อาทิตย์หน้า
그저께
เมื่อวานซืน
어제
เมื่อวาน
오 늘,
วันนี้
내일,
พรุ่งนี้
모레,
มะรืนนี้ ต่อไปเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเดือนนะคะ
일월,
มกราคม
이월,
กุมภาพันธ์
삼월,
มีนาคม
사월,
เมษายน
오월,
พฤษภาคม
유월,
มิถุนายน
칠월,
กรกฎาคม
팔월,
สิงหาคม
구월,
กันยายน
시월,
ตุลาคม
십일월,
พฤศจิกายน
십이월.
ธันวาคม ต่อไปเราจะมาดูเรื่องไวยากรณ์กันนะคะ 있어요 และ 없어요 แปลว่า อยู่ และไม่อยู่ตามลำดับค่ะ ในบทก่อนหน้านี้เราได้เรียน 있어요 และ 없어요 ที่แปลว่า มีและไม่มีมาแล้ว เพราะฉะนั้นในบทนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งความหมายของ 있어요 และ 없어요 กันค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งความหมายนั้นจะแปลว่า อยู่ และไม่อยู่ตามลำดับ ใช้เมื่อต้องการระบุสถานที่ว่าอยู่หรือไม่ได้อยู่ที่ไหน โดยใช้ร่วมกับคำชี้สถานที่ A ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคในความหมายว่าอยู่และไม่อยู่นะคะ
기범이 없어요.
คีบอมไม่อยู่ค่ะ
선생님이 교실에 없어요.
คุณครูไม่ได้อยู่ที่ห้องเรียน ตรงนี้เคียวชื่อเป็นสถานที่เราใช้กับคำชี้สถานที่ A ค่ะ
저는 집에 있어요.
ฉันอยู่ที่บ้าน ชิปเป็นสถานที่เราใช้ร่วมกับคำชี้สถานที่ A ค่ะ
지금 백화점에 있어요.
ตอนนี้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ แพควาจอมเป็นสถานที่ใช้ร่วมกับคำชี้สถานที่ A ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคในความหมายมีและไม่มีกันนะคะ
돈이 없어요.
ไม่มีเงิน
저는 언니가 한 명 있어요.
ฉันมีพี่สาวหนึ่งคน
기범 씨는 시간이 없어요.
คีบอมไม่มีเวลา
친구가 시험이 있어요.
เพื่อนมีสอบ ต่อไปเป็นการลงท้ายประโยคคำถามนี่นะคะ นี่เป็นการลงท้ายคำถามรูปแบบหนึ่งของพันไมล์ดังนั้นจึงสามารถนำไปใช้ในการตั้งคำถามได้ ก็ต่อเมื่อเราตั้งคำถามกับเพื่อนที่สนิทสนมกัน หรือกับผู้ที่เด็กกว่าเรา ห้ามใช้สนทนากับผู้ที่เรายังไม่สนิทด้วย หรือว่าอายุมากกว่าเราค่ะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ แค่ตัดดาทิ้ง แล้วเติมนีเข้าไป มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า
시간 있다.
เราตัดดาทิ้งนะคะ เหลือชิกานิด เสร็จแล้วเราเติมนี้เข้าไป ก็จะได้
시간 있니?
ต่อไปเป็นคำว่า
밥 먹었다.
เราตัดดาทิ้งนะคะ แล้วเติมนี้เข้าไปก็จะได้
밥 먹었니? 어디 가다.
เราตัดดาทิ้ง แล้วเติมนี้เข้าไปก็จะได้
어디 가니?
ต่อไปจะเป็นไวยากรณ์ในเรื่องของการใช้ A ในการชี้เวลานะคะ A ตัวนี้จะแปลว่าในหรือตอนค่ะ เราเคยเรียน A ที่เป็นคำชี้สถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางกันมาแล้ว แต่ในบทนี้เราจะมาดูเรื่องการใช้ A ในการชี้เวลากันบ้างนะคะ ให้จำง่ายๆว่าเมื่อเราพูดถึงเวลาทุกครั้ง จะต้องจบด้วยคำว่า A เสมอ แม้ว่าการบอกเวลาจะใช้คำศัพท์แสดงเวลาซ้อนกันกี่คำก็ตาม จะต้องจบคำสุดท้ายด้วย A เสมอค่ะ ซึ่งหากมีการซ้อนคำศัพท์หลายคำ ให้เริ่มเรียงลำดับจากคำที่แสดงเวลากว้างที่สุดไปหาแคบที่สุด จากนั้นปิดท้ายด้วย A นะคะ เราลองมาดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ คำนามแสดงเวลาตามหลังด้วย A แล้วตามด้วยประโยคค่ะ อย่างเช่น
월요일에 시험이 있어요.
월요일 วันจันทร์ เป็นคำนามแสดงเวลาตามหลังด้วย A แล้วจึงตามด้วยประโยค 시험이 있어요 ดังนั้น 월요일에 시험이 있어요 จึงแปลว่า มีสอบในวันจันทร์ค่ะ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างประโยคอื่นๆกันดูนะคะ
다음 주에 만납시다.
แปลว่าพบกันสัปดาห์หน้านะ 다음 주 แปลว่าสัปดาห์หน้า เป็นคำนามแสดงเวลา จึงตามหลังด้วยคำชี้เวลา a จากนั้นจึงตามด้วยประโยคมันนับชิตา
이번 주 금요일에 영화 보러 가요.
แปลว่าไปดูหนังในวันศุกร์นี้ 이번 주 금요일 วันศุกร์นี้ เป็นคำนามบอกเวลา ดังนั้นจึงตามด้วยคำชี้เวลา a แล้วจึงตามด้วยประโยค 영화 보러 가요
삼월 이십 일에 태국에 한국 친구가 와요.
เพื่อนเกาหลีมาเมืองไทยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม 삼월 이십일 เป็นคำนามบอกเวลาค่ะ แปลว่า ยี่สิบ มีนาคม ตรงนี้ตามหลังด้วย a ซึ่งเป็นคำชี้เวลา ส่วนแทกุเก a ตรงนี้เป็นคำชี้สถานที่ค่ะ ทั้งนี้มีคำแสดงเวลาบางคำที่ไม่เติม a นะคะ อย่างเช่น คือจอเก แปลว่าเมื่อวานก่อน อเจ เมื่อวาน โอนุล วันนี้ เนอิล พรุ่งนี้ ดังนั้นเมื่อนำไปใช้ในประโยคก็เพียงแค่เติมเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ a มาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า
오늘 학교에 가요.
วันนี้ไปโรงเรียน คำว่า โอนุล เราใส่เข้าไปในประโยคได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ a ส่วน a ที่อยู่ข้างหลังฮักโย อย่าสับสนนะคะ a ตัวนี้ไม่ได้แสดงเวลา แต่แสดงสถานที่ค่ะ
내일 집에 있어요.
พรุ่งนี้อยู่ที่บ้าน คำว่า แนอิล เราก็ใส่เข้าไปในประโยคได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่ a ส่วน a ที่อยู่หลังชิป แสดงสถานที่ค่ะแบบฝึกหัดการฟัง ต่อไปเราลองมาหัดทำแบบฝึกหัดการฟังกันดูนะคะ แบบฝึกหัดการฟังบทที่ สิบสอง แบบฝึกหัดที่ สี่ จงฟังบทสนทนา แล้วเติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์
여보세요?
주희 씨, 오늘 시간이 있어요? 백화점에 갈까요?
미안해요. 오늘은 시간이 없어요. 이번 주 토요일에 갑시다.
그래요. 그러면 이번 주 토요일 두 시에 백화점에서 만나요.